เจนนี่เลิกเนเงินแล้วยุติเส้นทางรักเนเงินค่ะเรียกได้ว่าหลังจากที่ทำการเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานไปได้ไม่นานกลางเวทีของหนุ่มเนเงินทางด้านของคุณแม่ลิลลี่และน้องๆในค่ายก็ช่วยกันทำให้สาวเจนนี่ถึงกับดีใจจนน้ำตาไหลเลยทีเดียวล่าสุดมีการออกมาเปิดใจผ่านทางรายการ Woody Show ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงขอแต่งงานเร็วมากสำหรับตัวหนูหนูยังมองว่ามันเร็วไปเลยค่ะแต่ว่าเขาเองก็ประมวลจากสิ่งที่หนูพูดว่าหนูเนี่ยอยากมีครอบครัวที่น่ารักอยากมีลูกในอนาคตให้กับแม่หนูก็เลยพูดกับเขาอยู่ตลอดว่านี่ก็อยากมีจังเห็นรูปเด็กก็คุยๆจนเขาน่ะเลือกที่จะขอแต่งงานต้นปีเลยแล้วเขาเองก็มองว่าปีที่ผ่านมาหนูเจออะไรหนักๆแย่ๆมาพอสมควรปีนี้อยากจะเริ่มต้นด้วยการแต่งงานนั่นเองค่ะเรียกได้ว่าจู่ๆนี้ทำแฟนคลับใจหายใจคว่ำเลยทีเดียวผู้ติดตามของทั้งคู่ต่างส่งกำลังใจให้กับว่าที่สามีของเจนนี่กันอย่างมากมายเมื่อเขาได้มีการโพสต์ข้อความเศร้าๆว่าไม่ว่าตอนนี้จะเจออะไรอยู่อดทนหน่อยนะมันผ่านเข้ามาได้มันก็ต้องออกไปได้เดี๋ยวมันก็ผ่านไปงานนี้ทำเอาชาวเน็ตบางส่วนต่างมโนกันไปไกลว่าหรือนี่จะเป็นการส่อถึงวิวาห์ล่มนั่นเองค่ะแต่ล่าสุดก่อนอื่นเจนนี่ต้องขอขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะคะทางด้านเจนนี่เธอออกมาโพสต์ข่าวสุดช็อกแบบนี้ค่ะที่แสดงความเป็นห่วงในตัวเธอและถามกันมาตลอดว่าทำไมช่วงนี้ไม่เห็นเนเงินไปออกงานคอนเสิร์ตด้วยเลยเจนนี่เลยถือโอกาสตรงนี้แจ้งตรงนี้เลยนะคะว่าเจนนี่และเนเงินเราพูดคุยกันมาสักพักแล้วเราตกลงกันแล้วว่ากลับมาเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมดีกว่าเพราะการเป็นเพื่อนกันคงเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับเราสองคนและเรายังสามารถรักษารู้สึกดีๆแบบนี้ต่อกันได้เสมอซึ่งการตัดสินใจในครั้งนี้เป็นเพียงเหตุผลส่วนตัวในการใช้ชีวิตของเราสองคนไม่ได้มีเรื่องอื่นที่ไม่ดีมาเกี่ยวข้องเจนนี่หวังเป็นอย่างยิ่งว่าแฟนคลับทุกคนจะเข้าใจและยอมรับการตัดสินใจของเราทั้งคู่เราทั้งคู่ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะที่เพิ่งออกมาแจ้งตอนนี้เพราะเราสองคนอยากใช้เวลาในการทบทวนและหาข้อสรุปร่วมกันตอนนี้เราโอเคกันทั้งสองฝ่ายแล้วค่ะจึงขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้ในการแจ้งเรื่องนี้ให้กับทุกท่านทราบที่ผ่านมาหนูขอบคุณทุกคนที่ติดตามและให้กำลังใจเรานะคะต่อไปหนูเองก็จะตั้งใจทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดยังไงทางทีมงานก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ